แม่คะ
ว่าไง
สารีตัวนี้เป็นยังไงคะสวยไหมคะ
โอ้โห พระเจ้าเธอจะให้ฉันดูสารีกี่ตัวกันเนี่ยฉันรู้สึกเหมือนอยู่ในห้างเลยนะรู้ไหม
ไม่ใช่นะคะแม่นี่นะนี่ตัวสุดท้ายแล้วล่ะหนูจะใส่ตัวนี้มันสวยนะคะ
ใส่อะไรดีๆสิไม่ใช่พวกนี้ใส่อะไรที่มันโดดเด่นหน่อยอ่ะ
โอ้
จ้ะ
ปลวีนี่มันอะไรกันเนี่ย คุณเลือกอะไรได้ไม่สวยเลย มันดูแย่มากๆที่ผมเพิ่งซื้อให้ทำไมคุณไม่ใส่มันเล่าเหรอปลวีผมขอโทษนะ
แต่ว่าคือ
ขอโทษทีนะที่ผมต้องพูดแบบนั้นแต่ ทำไมรสนิยมคุณมันแย่ลงทุกวันเลยเหรอ
ได้ยินนั่นไหมคะ
นี่ลูกพูดอะไรเนี่ยลูกกำลังว่าลูกสะใภ้ของแม่อย่าลืมนะว่าเธอน่ะเลือกลูกนะ
ช่างเถอะค่ะแม่ เขาไม่ชอบสิ่งที่หนูเลือก เขาไม่เคยชอบสิ่งที่หนูทำเลยหนูไม่รู้ว่าเขาชอบหนูได้ยังไง หนูพลาดจริงๆเลย
แม่ครับ ช่วยให้โอกาสเธอเลือกด้วยตัวเองสักครั้งเถอะนะการฟังแม่เนี่ยรสนิยมมันก็จะแก่ขึ้นแล้วก็ดูน่าเบื่อขึ้นด้วยปล่อยให้เธอเลือกให้เธอใส่เองเถอะนะทำไมไม่ต้องบอกทุกครั้งด้วย
คุณพูดกับแม่คุณด้วยน้ำเสียงแบบนั้นได้ยังไงคุณจะบอกว่ารสนิยมแม่ไม่ดีอย่างนั้นเหรอคะฮะ
โห
ท่านน่ะอายุมากกว่าพวกเราค่ะและท่านก็มีประสบการณ์ที่มากกว่าเราด้วยนะคะ รู้ว่าอะไรผิดอะไรถูกค่ะนี่บอกฉันสิแม่สะใภ้ไม่มีสิทธิ์สอนลูกสะใภ้เหรอคะไหนว่ามาสิ
ปลวีผมแค่
อะไรคะ ทำไมคุณถึงพูดเรื่องไม่ควรพูดออกมา
ช่างมันเถอะที่รักลูกงี่เง่าคนนี้ไม่เข้าใจหรอกเราไปกันเถอะนะ
แม่คะไปช้อปปิ้งออนไลน์กันดีกว่าค่ะ
โอ้ความคิดดีจ้ะ
โอเคไหมคะไปกัน
นี่ อย่าช้อปปิ้งออนไลน์นะปลวีอินเทอร์เน็ตมันมีปัญหาแม่ครับสัญญาณนะ
ดีดีดี โอ้ยอย่าไปสนใจเลย
โอ้พระเจ้า
<laughs>
แกมีปัญหาอะไร
ผมไม่มีปัญหาอะไรพ่อผมกำลังดูภรรยาพ่อกับแม่ของพ่อเนี่ยตั้งทีมต่อต้านพ่อเชื่อผมสิพ่อผมบอกเลยนะ นี่เชื่อผมสิสัญชาตญาณของผู้หญิงน่ะมันแรงมากนะพ่อพ่อเป็นคนไปยุ่งไม่มีใครไปยุ่งได้เลยความสัมพันธ์พวกเขาเนี่ยแน่นแฟ้นมากเลยพ่อ
ไปเลยไป ฉันเห็นพวกเขามามากแล้ว ฉันเห็นพวกเขาในทีวีด้วยกัน พวกเขาดูเหมือนรักกันแต่พอมีงานปาร์ตี้ พวกเขาก็จะพูดไม่ดีใส่กันทุกครั้ง ไม่รู้เป็นอะไรนะ
พวกเขาเหรอ
ใช่
เป็นไปไม่ได้
พนันไหมล่ะ
พนันเหรอ ผมพนัน100 รูปี
1,000 รูปี
ก็ได้ 1,000 รูปี
ได้เลยถ้าพวกเขาพูดไม่ดีใส่กันตอนเย็นนี้ ฉันจะเปลี่ยนชื่อซะเลย
อ๋อดีพ่อดีมากๆเลย ดีความคิดดี
แกจะทำอะไร
ไม่มีอะไรครับพ่อผมกำลังหารายชื่อให้พ่อผมจะไม่เรียกพ่อว่าวิกรมโคลีผมคิดว่าพวกเขาจะไม่ว่าหรอกนะแล้วพอพ่อแพ้นะถึงตอนนั้นผมก็จะจุดประทัดเอาให้ยิ่งใหญ่ไปเลย
เดี๋ยวฟังนะต้องรอจนถึงตอนเย็นเราจะได้เห็นกันว่าแกจะเปลี่ยนชื่อฉันหรือว่าพวกเขาจะว่ากันเองแน่
แล้วมาดูกันพ่อ
นี่ทำไมดูเม่อๆล่ะฮะ
โอ้พระเจ้าเธอดูสวยมากเลยนะ พระจีนั่นป้าของเราไม่ใช่เหรอ
ทำไมถามอะไรแบบนั้นคะ
ป้าคะ พวกเราเนี่ยน่าจะทำพิธีบูชาไฟด้วยนะคะเพราะว่าป้าน่ะดูสวยมากๆป้าน่ะดูเหมือนรูปปั้นพระแม่ลักษมีเลยล่ะค่ะตอนเนี้ยขอบใจจ้ะแต่วันนี้ทำไมถึงชมฉันล่ะได้ของขวัญแล้วไม่ใช่หรือไงกันน่ะป้าคะหนูหมายความว่าอย่างนั้นจริงๆหนูชมป้าด้วยจากใจนะระวังค่ะเจ็บไหมเจ็บไหมไม่จ้ะเอ้ยวันนี้ป้าดูสวยมากๆเลยอะเธอก็ดูสวยนะจ๊ะ
ไม่จ้ะ
วันนี้ป้าจะต้องเด่นมากเลยค่ะที่งานปาร์ตี้อยู่กับหนูนะคะเกิดว่ามีคนเนี่ยชอบป้าขึ้นมาล่ะคะอันนี้มาทุช่วยไปเอามีดจากในครัวให้หน่อยสิหนูจะต้องคุ้มครองป้าเผื่อว่าจะเกิดอะไรขึ้นน่ะทำไมเธอทำตัวแปลกๆให้อะไรเธอกินไปเนี่ย
คุณผู้หญิงคะถ้าพูดถูกนะคะคุณรู้ไหมคะว่าคุณน่ะดูเหมือนนางเอกเลย
ทำไมไปเข้าข้างเธอกันล่ะเนี่ยฮะ
หนูคิดว่าต้องมีคนอิจฉาแม่ที่งานปาร์ตี้แน่ๆเลยค่ะ
นี่ปราจีลูกฉลาดกับพวกเขาอย่าเริ่มสิจ๊ะ
พวกเราจะไปงานกันสายนะเร็วเข้าสิเร็วทำไมพูดมากกันแบบนี้ ถ้าคุณเมระว่าอะไรฉันจะโทษพวกเธอเลยฉันสายเนี่ยก็เพราะพวกเธอเลยนะเนี่ยงานนี้เนี่ยฮะ
พวกเราพร้อมแล้วค่ะขอ2 นาทีนะคะ
หนูจะไปเอามือถือค่ะหนูลืมหยิบมาน่ะ
ได้เลย 2 นาที
คุณยายแท็กซี่มาแล้วครับ
อ่ะเร็วเข้าทุกคนแท็กซี่มาถึงแล้วล่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
เร็วเร็วเร็ว
พวกเราเสร็จแล้วล่ะ
โอ้ตาย โอ้ยขอโทษค่ะคุณผู้หญิง
นี่มันหมายความว่าอย่างไงขอโทษเนี่ยถ้าทำให้ชุดเปื้อนหมดแล้วนะเนี่ยดูสิ
ไม่เป็นไรค่ะฉันจะไปทำความสะอาดค่ะมันไม่เป็นไรเลย
เธอลบรอยน้ำมันไม่ออกหมดหรอกนะ รู้ไหม
ออกสิคะอาจจะใช้เวลาหน่อยแต่มันจะออกแน่ๆยังไงแล้วก็ไปก่อนเถอะค่ะเดี๋ยวฉันจะตามไปทีหลังก็แล้วกันฮะ
ไม่นะคะแม่พวกเราจะไปด้วยกัน
ปราจีลูกก็จะสายเพราะแม่นะทำไมไม่ไปก่อนล่ะ10 นาทีแม่ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวแม่จะรีบตามไปเอง
ก็ได้งั้นไปเถอะเร็วเข้า เอานี่ ทำไมมายืนอยู่ตรงนี้หลานไม่ไปด้วยเหรอ
คุณยายผมบอกแล้วไงผมต้องไปทำงานคุณยายไปเถอะครับ
นี่งั้นพวกเราเรียกแท็กซี่ทำไมล่ะพวกเรา3 คนนั่ง3 ล้อไปก็ได้อะ
นี่มันทำให้ฉันนึกได้นะคนขับรถต้องกดมิเตอร์แล้วแน่เลยฉะนั้นเรารีบไปกันเถอะปราเกียมาเร็วเร็วเข้าเร็วไปได้แล้ว
ค่ะอีก10 นาทีฉันจะไปค่ะไปก่อนเลย
ซันจูไม่รับสายฉันนะสิ
ว่าไงนะ ถ้าเขาไม่มาแผนฉันมันก็พังนะสิ เธอได้อธิบายให้เขาดีหรือเปล่าเนี่ย
ฉันอธิบายทุกอย่างแล้ว เขาตื่นเต้นมากคือว่าฉันหมายถึงเขาตื่นเต้นกับงานปาร์ตี้มากเลยล่ะยิ่งกว่าฉันอีกฉันไม่รู้อะเดี๋ยวเล่าอีกทีก็แล้วกัน
รีอา พาทวดกลับไปที่ห้องหน่อยได้ไหมจ๊ะคุณทวดคะ เธอกำลังโทรศัพท์อยู่ค่ะมันด่วนมากเลยเดี๋ยวหนูพาไปเองนะคะไม่เป็นไรมาเร็ว
คุณทวดคะ หนูจะเป็นคนพาไปเอง
ถ้าเธอมัวแต่เสียเวลากับเรื่องพวกนี้แล้วเมื่อไหร่เธอจะทำงานของฉันล่ะซันจูก็สายแล้ว แล้วคนในบ้านก็ยังขอให้ทำนู่นทำนี่ แล้วซันจูอยู่ที่ไหนกันนะ ทำไมปราจียังไม่มาอีก หวังว่าเธอจะมาทันเวลาแล้วก็ไม่พายายชานามาด้วยฉันไม่รู้ว่าฉันจะทำอะไรถ้าชานามาที่นี่ นี่รีอาหนูไม่ต้องโทรศัพท์เหรอจ๊ะฮะ โทรเลย
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูค่อยโทรก็ได้
ทำไมไม่โทรตอนนี้ล่ะฮะไม่อยากให้ทวดอยู่ด้วยเหรอนี่ฟังนะทวดแก่แล้วเท้าข้างนึงก็อยู่ในหลุมแล้วล่ะ ทวดอยากเจอแฟนหนูก่อนที่ทวดจะตายนะจ๊ะหนูชวนเขามางานปาร์ตี้หรือเปล่า มาหรือเปล่าล่ะฮะ
คุณทวดคะทำแบบนี้ไม่ได้นะ คุณทวดจะเอาอายุตัวเองมาอ้างไม่ได้นะคะ หนูไม่มีแฟนและถ้าหนูมีหนูคงจะไม่บอกหรอกค่ะเพราะว่าหนูอะ ไม่ชอบวิธีที่คุณทวดใช้เลยนะคะขอร้องล่ะอย่าใช้วิธีแบบนี้
หนูเริ่มโกหกทวดเป็นแล้วนะเนี่ย
หนูไม่ได้โกหกค่ะ
โอ้โอ้โอ้ สาวสวยจะไปไหนกันปาร์ตี้จะเริ่มแล้วนะ
พ่อคะช่วยดูแลคุณทวดทีนะท่านกำลังใช้ประโยชน์จากอายุของท่านนะคะ
เป็นปกติของทวดนะแล้วทวดทำอะไรอีก
ก็ใช่แล้วล่ะ
คุณทวดอยากเจอแฟนของหนูนะคะ
โอ้พระเจ้าคุณย่าคงสนุกมากกับการถามถึงแฟนเธอคุณย่าอยากให้ผมหาให้สักคนไหมล่ะ
อ๋อเหรอหลานอยากหาแฟนให้ย่าย่าจะเจอใครอายุตั้งเท่านี้แล้ว
ฮ่าฮ่า แค่บอกผมมาผมจะหาให้แค่ตอบตกลงผมมั่นใจย่าต้องมีแฟนตอนสาวๆเขาคงมาสารภาพรักกับย่าแต่ว่าย่าปฏิเสธบางทีก็อาจจะรอย่าอยู่นะแค่บอกผมมาเดี๋ยวผมโทรหาเขาให้ ถ้าย่าต้องการนะครับ
เขาเอาอีกแล้วนะ
ว่าแต่ว่า เธอบอกย่าว่าอะไร
เธอบอกว่าเธอไม่มีเธอโกหกเธอมีแฟนแล้วเธอก็ กำลังโทรหาเขาด้วยเธอวางสายทันทีที่เห็นย่าเลย
อย่าพยายามเลยค่ะพ่อก็รู้ว่าหนูน่ะไม่มีแฟน
โอ้ผมดีใจครับ ที่เธอไม่มี ไม่งั้นผมคงอัดในนั่นแล้วคุณย่าจะไปไหนครับ
หนูกำลังพาคุณทวดไปที่ห้องท่านค่ะ
ทำไมล่ะ
ย่าเหนื่อยนิดหน่อยย่าอยากพัก
คุณย่าไม่อยากจุดประทัดเหรอ
แน่นอนสิอยากทำไมจะไม่อยากล่ะ
พวกเราจะจุดประทัดกันเยอะเลยนะ
ไปกันเถอะค่ะเร็วเข้า
กลับมาเร็วๆนะ
จ้ะจ้ะ
สวัสดีค่ะ
อาเลียทำงานปาร์ตี้ตัวเองสายนะเนี่ย
โอ้ฉันขอโทษแต่รู้ไหมบางทีสายบ้างมันก็ดีนะมันทำให้ฉันรู้สึกสำคัญน่ะขอตัวแป๊บหนึ่งนะโอเคไหม
จ้าตามสบายจ้ะ
จ้าจ้า
พี่รู้ไหมใครจะมา
อาเลีย
มันตลกดีนะพี่แต่ไม่เลย
อย่าเปลี่ยนเรื่อง เธอมาปาร์ตี้ตัวเองสายได้ยังไง
ฉันขอโทษพี่อาบีนี่ฉันกำลังจะพูดว่า
ตอนนี้ไปดูแลแขกได้แล้วนะโอเคไหม
พี่อาบี พี่จะไปไหนปาร์ตี้อยู่นี่พี่ก็ต้องอยู่ที่นี่สิคุณชูฮันกำลังจะมานะ
คุณชูฮานคือใคร
พี่ก็รู้จักเขาเจ้าของมีซีรีส์ไงเล่า
โอ้ไม่นะใครเชิญเขามาเนี่ยเธอบอกเขาหรือเปล่านี่ปาร์ตี้ดีวาลีไม่ใช่ประชุมเขาพูดแต่เรื่องธุรกิจทุกคนก็จะเบื่อ
ฉันจะจัดการเขาเองค่ะไม่ต้องห่วงนะพี่อบีรู้ไหมว่าสัญญามันสำคัญต่ออนาคตของบริษัทเรามากแค่ไหนนะสิพี่รู้บ้างหรือเปล่า
ทำไมเธอคิดเรื่องงานตลอดเลยเธอไม่ดูโอกาสหรือสถานที่บ้างเลยตั้งใจทำแต่งาน
ฉันขอโทษจริงๆแต่มันช่วยไม่ได้นี่นะนี่มันเรียกว่าการขยายธุรกิจและฉันก็ชอบมันนะ ฉันรู้ว่ามันจะมีประโยชน์กับครอบครัวแล้วก็ตัวฉันแต่ว่านี่ทำให้ฉันนึกได้ว่าฉันสายแล้วฉันไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะพี่อย่าเพิ่งไปไหนนะเขาใกล้มาแล้วล่ะฉันจะรีบกลับมาค่ะ
โอเคก็แค่คุณชัวฮานไม่ใช่ประธานาธิบดีซะหน่อย ฉันอยากจะไปเซอร์ไพรส์ปลาเกียร์แต่ไม่เป็นไรอีก15 นาทีก็ได้ ผมกำลังไปหาฟุกกี้เพื่อรักของเราเนอะ
ริอา ขอโทษทีนะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะเธอคุยกับซันจูหรือยังล่ะ
เธอรู้ไหมว่าเธอเป็นพี่สาวที่ดีที่สุดในโลกเลยล่ะฉันหมายถึงเวลาที่ฉันอยากคุยกับใครเล่าปัญหาให้ใครฟังแล้วก็เวลาที่ต้องการความช่วยเหลือในการแก้ไขอ่ะ ฉันไม่มีใครให้คุยด้วยแต่เธอมีความคิดดีๆเสมอฉันชอบจังเลยนะฉันชอบที่เธออยากรู้ว่าซันจูมาถึงหรือยังอ่ะถ้าเขาโทรหาฉันมันคงจะวิเศษมากเลยล่ะและนอกจากนั้นนะฉันรู้สึกว่า เธอก็เกลียดปราจีมากพอๆกับฉัน เธอเกลียดอย่างที่ฉันเกลียดเลย ฉันชอบนะฉะนั้นแล้วให้ฉันอะโทรหาซันจูอีกทีก็แล้วกันนะแบบนั้นน่ะน่าจะดีกว่า
ฉันช่วยเธอก็เพราะพวกเราน่ะมีศัตรูครอบครัวเดียวกันเธอต้องการแก้แค้นปราจี และฉันก็ต้องการแก้แค้นแม่ของเธอแล้วฉันก็จะได้สั่งสอนชาฮานาด้วยเลย ถ้าเป็นไปได้ฉันจะกำจัดเธอด้วย
นี่นายอยู่ไหนเนี่ยฮะนายควรจะมาถึงที่นี่แล้วสิ โอเคได้ เธอรู้ไหม เขาไปทำหน้ามาเพื่อปราจีด้วยล่ะแต่ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวเขาก็มาแล้วล่ะ
ซันจูจะทำสิ่งที่จำเป็นโดยที่เราไม่ต้องขอเธอเจอผู้ชายสำหรับปราจีแล้วล่ะ
ขอให้พระเจ้าคุ้มครองปราจีด้วย
นี่คือสิ่งที่สุดยอดที่สุด ของงานปาร์ตี้นี้เลย มันให้โอกาสนายได้สานต่อ สวัสดี ว้าว เธอมาเจอฉันต่อหน้าทุกคนเลยเหรอ
พวกเราก็อยู่ใกล้ๆกันนะ พวกเราน่ะใช้ห้องนั่งเล่นห้องเดียวกัน แล้วนี่ก็เป็นแค่เรื่องเล็กๆ ที่ฉันทำให้นายได้
เพราะงั้นตอนนี้พวกเราก็ได้คุยกันด้วย
มันเป็นวันดิวาลีนะ ทุกคนก็คุยกันอวยพรให้กันทั้งนั้นแหละ เพราะงั้นพวกเราก็ทำได้เหมือนกันนะสิ แบบนั้นอ่ะใช่ไหมล่ะ
งั้นก็ Happy Diwali นะ
Happy Diwali เช่นกันนะ ว่าแต่ ฉันไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะแสงไฟหรือว่าอย่างอื่นกันแน่นะสิ
ทำไมเหรอ มีอะไร
นายเนี่ยดูหล่อมากเลยนะ
อ๋อ จริงเหรอ
จริงสิ
ขอบคุณนะรีอา
คงความหล่อเอาไว้ให้นานนะ บาย
บาย
นี่ไม่เลวนี่เธอจีบกับแฟนของตัวเองแบบนั้นด้วยนะ
ฉันไม่ได้จีบนะ
ไม่ทำต่อไปเธอน่ะต้องการมันนะ
นี่เธอหมายความว่ายังไงฮะ
เธอแน่ใจนะว่ารันบีน่ะเขารักเธอจริงๆน่ะ
ไร้สาระอะไรเนี่ยฮะ ฟังนะปริยังกา อย่ามาทำให้ฉันอารมณ์เสีย ฉันไม่ชอบเวลาที่มีคนมาทำให้ฉันอารมณ์เสีย
ถ้าเธอไม่อยากฟังมันก็เรื่องของเธอนะฉันก็ช่วยไม่ได้
นี่ขอโทษนะครับ
Happy วันดิวาลีค่ะ
สวัสดีครับ Happy Diwali
Happy วันดิวาลีค่ะ
Happy Diwali ครับสวัสดีตา
Happy ดิวาลีนะคุณเมระ
Happy Diwali ครับ Happy Diwali นะ
Happy ดิวาลีค่ะ
Happy Diwali ทุกคน Happy นะ
Happy ดิวาลี ค่ะ
Happy Diwali Happy มานี่
นี่
Happy วันดิวาลีค่ะ
มา อีกอย่างนะถ้าแม่ของเธอมาถึงแล้วไม่ต้องแนะนำพวกเรานะโอเคนะ
ทำไมนายทำอะไรครับบอกฉันมา ฮะ
ปุรับเรียกปุรับมา
อ๋อโอเค
เอามานี่หน่อยมา
ขอตัวนะครับ
ดูที่ว่าใครมา
สวัสดีครับ
Happy วันดิวาลีค่ะ
Happy Diwali ครับ
Happy วันดิวาลี
จ้า
ปุรับพาพวกเขาไปหน่อยนะเขามีเรื่องจะบอกนาย
ค่ะ
เปล่านะฉันอยากได้คำแนะนำนิดหน่อย
ถ้าใช่คำแนะนำนายแต่ให้ฉันเคลียร์ภาพลักษณ์ของฉันก่อนสิ
นี่ฉัน
มานี่มา
คือเดี๋ยวก่อน
นี่ตอนนี้ปุรับ
เดี๋ยวฉัน
สิ
ช่วยนายไปก่อน
จะแนะนำนายเองนะ
นี่เดี๋ยว
นะ
นี่มาเถอะนะฉันแนะนำเอง
ไปเลยไปเขาให้
โอ้ย
มาเถอะ
คำแนะนำได้ดีนะ นี่มันตลกนะเนี่ยเข้าไปข้างในก่อนนะครับฉันไม่ได้ล้อเล่นนะพูดจริงฉันจะไม่เจอแม่เธอจนกว่าภาพลักษณ์ฉันจะเคลียร์
ยังไงคะ เคลียร์ภาพลักษณ์ตัวเอง
แม่ไม่ได้บอกเธอเหรอ
เปล่าค่ะ
ที่จริงฉันดีใจที่แม่เธอไม่เล่าฉันเป็นคนร้ายในสายตาแม่เธอผู้หญิงน่ะมีแนวโน้มจะคิดอะไรเกินจริง อุ้ย โอ้โหมีแต่ผู้หญิงด้วย คือ ไม่ใช่ทุกคนนะฮะ แค่บางคน ฉันไม่รู้แม่เธอเป็นแบบไหนแต่ขอให้ฉันเล่าก่อน ลูกสาวของฉันเข้าข้างแม่เธอเพราะงั้นเธอควรเข้าข้างฉันถูกไหมล่ะฮะเข้าข้างฉันนะ
นี่ก่อนอื่นบอกเรามาก่อนสิคะว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ไม่ใช่แค่ปราจีนะชานากับฉันเนี่ยก็อยู่ข้างคุณด้วยเหมือนกันเลยล่ะ
ใช่
แต่พวกเราต้องรู้เรื่องก่อน
ทุกคนเหมือนครอบครัวผมเพราะงั้นเรื่องที่ผมจะเล่าเนี่ยช่วย อย่าเล่าต่อนะครับได้โปรดนะ โอเคนะฮะ คือผม ตำหนิริอานะ อย่ามองอย่างนั้นสิผมมีเหตุผลนะเธอพูดไม่ดีถึงแม่ของเธอ เธอบอกแม่ปราจีเรื่องแม่เธอนั่นล่ะสาเหตุใจเย็นก่อนนะ ทุกคนใจเย็นก่อนนะ ใจเย็นก่อนสิทุกคนเอามือลงก่อนดูปฏิกิริยาตัวเองสิ เครียดหมดแล้ว
คุณก็ไม่ได้ทำแบบเดียวกันหรอกริยาบอกแม่ปราจีแล้วคุณก็มาบอกปราจีเหมือนกันเลย
นี่ผมไม่ได้บอกเลยว่าคุณก็เป็นเหมือนครอบครัวของผมนะ
ใช่ค่ะรีอาคงรู้สึกแบบเดียวกันเธอถึงได้บอกกับแม่น่ะแต่ว่าคุณคะฉันไม่คิดว่าคุณผิดเลยนะคะฉันหมายถึงพ่อแม่คงไม่ชอบถ้าลูกทำผิดหรือว่าพูดไม่ดีใช่ไหมล่ะคะเพราะงั้นฉันก็คิดว่าคุณก็น่าจะถูกแหละค่ะ
สริตาเธอเป็นเด็กดีมาก สริตาเปลี่ยนวิธีเธอหน้า ทำไมคุณไม่คุยกับแม่ปราจีให้ผมล่ะ บอกให้เธอยกปราจีให้กับผมนะ
อ๋อแน่นอนงานนี้ฉันพูดแน่นอนอยู่แล้วแหละนะ แล้วทำไมคุณไม่ยกลูกสาวคุณให้แม่ของปราจีล่ะคะถ้าจะได้ยกปราจีให้กับคุณนะ
โอเคจบเรื่อง
ง่ายๆเอง
โอเคจบเลย
นี่มันอะไร
เรียบร้อย ไม่คือ ผมหมายถึงผมรักลูกสาวผมมากผมพูดอย่างนั้นก็เพราะ รีอารักแม่ของปราจีนะ เธอติดแม่ของปราจีเข้ากันได้ดีมากๆเลยล่ะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
เพราะอย่างนั้น
ผมแน่ใจมันต้องดีกับรีอาโอเคกับไอเดียนี้เลยนะ
คุณคะฉันจะไปด้วยค่ะคุณจะได้แถมไปอีกหนึ่งเป็นข้อเสนอวันดิวาลี
เป็นข้อเสนอที่ดีเอาล่ะเรามาคุยจริงจังกันนะ จริงๆนะฟังฉัน เธอบอกแม่เธอก็ได้ว่าฉันเป็นคนดีแล้วก็รักลูกสาวฉันมากบอกว่าอย่าตัดสินแค่สิ่งที่เรียบอก จนกว่าเธอจะช่วยเคลียร์ภาพลักษณ์ฉันฉันจะไม่ยอมเจอแม่ของเธอ
ก็อย่างที่เห็นนะคุณจะไม่เจอแม่เธอคือฉันหมายถึงตอนนี้เธออาจจะมาช้าหน่อยคือว่าเธอจะตามมาทีหลัง
โอเค ไม่เป็นไรผมก็ต้องไปข้างนอกเหมือนกันนะเธออาจจะมาตอนที่ผมกลับมาพอดีก็ได้ แล้วพวกเราค่อยเจอกันตอนนั้นนะ
แต่ว่าคุณจะไปไหนคะเวลาดึกดื่นขนาดนี้
คือผมอยากจะเจอกับ
สามีของปราเกียกลับมาแล้ว และฉันก็คิดว่าคุณเมระก็กำลังคบกับใครอยู่เหมือนกันนั่นแหละ พวกเขาอาจจะเหมาะสมกันนะแต่ไม่เป็นไร ถ้าหากพวกเขามีความสุข นั่นก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้ว
เธอเป็นใครคะ คุณจะไปเจอเพื่อนเหรอคะ
<laughs> เธอสงสัยเหรอตัวแถมของฉันเนี่ย
อืม อืม
ที่จริงแล้วคือ น้องสาวของผมอยากให้ผมเจอกับใครบางคนเขาน่าเบื่อมากเลยพูดแต่เรื่องธุรกิจตลอดผมไม่อยากคุยเรื่องธุรกิจกับเขาในวันดิวาลีนั่นละเหตุผลที่ผมอยากออกไปข้างนอกและผมก็มีธุระแต่ผมจะไม่บอกนะว่าเรื่องอะไร
อ๋อ
ฉันว่าแม่เธออาจจะมาถึงก่อนที่ฉันจะกลับมาก็ได้แล้วค่อยเจอกันตอนนั้นตอนที่ฉันกลับมา
ค่ะ
โอเคโอเค
โอเคทำตัวตามสบายเดี๋ยวจะให้คนไปดูแลนะ
ไม่ต้องห่วงค่ะ บายค่ะ
ที่จริงแล้วไม่ใช่แค่ฉัน พวกเราทั้งคู่จะไป